โอ้มาแล้วสองตัวนะคะห้าสาม อันก่อนๆนู้นก็เออมีห้าสามเหมือนกันห้าสามเก้านะคะ ฝั่งโน้นนะคะไม่รู้ใครมาจุดนะคะห้าสามเก้า อ่ะพอเรามาจุดตรงนี้ก็ได้ห้าสามเหมือนกันนะคะ อ่ะรอดูรอลุ้นนะคะตัวที่สามตัวที่สี่นะคะ หรือว่าจะมีนะคะตัวที่สี่นะคะเพราะว่าทูบยาวนะคะถ้าไม่มีก็มีสามตัวนะคะ รอลุ้นตัวสุดท้ายด้วยกันนะคะห้าสามมาแล้วนะคะ โอ้ช่างยุทธบอกว่าครั้งแรกเลยนะคะที่มาขอ
ใช่ครับ มาขอหลวงปู่ตรงนี้ ตั้งแต่ปั้นมาก็ ไม่เคยได้เข้ามาเลย
อืม
ครับ
ค่ะวันนี้ถือโอกาสเนาะ
ก็ ถือโอกาส
มาเยี่ยมบ้านเนาะค่ะ
ครับ
พร้อมครอบครัว
ครับ
แล้วก็มาขอพรขอโชคขอลาภหลวงปู่ตรงนี้เลยเนาะ
ครับ
จุดธูปเสียงทายเป็นครั้งที่เท่าไหร่คะ
ครับ จุดธูป
จากตั้งแต่เกิดมาช่างยุทธจุดธูปเสียงทาย
ขอกับหลวงปู่นี่
ขอ
น่าจะยังไม่ถึงสิบครั้งหรอก <laughs> ครับใช่
อ๋อยังใช่ไหมคะอืม
ก็ องค์นี้แหละได้มาขอเป็นทางการเลยแหละ จะสิ้นปีแล้วหลวงปู่เผื่อว่า
อืม
หลวงปู่ท่านจะดลให้บ้าง
จ้ะ ตัวไหนมาแล้วเนาะบางช่างยุทธนี่
<laughs> ครับ ห้าสาม
ห้ากับสามมาแล้วเนาะ
มาชัดเลยครับ
อ๋อได้ยินช่างยุทธบอกว่าขนลุกเลยเมื่อกี้
ครับ
พูดถึงห้าสามเนี่ยขนลุกเลยนะคะ
ครับ
ห้าสามมาแล้วรอลุ้นตัวที่สามเนาะ
ครับ
ค่ะ อันไหนเนาะค่ะ
ในฝา เอ็ม ร้อยห้าสอง
ใช่เก้าห้าสองเนาะ
ห้าสอง ใช่ครับ
เอ็มร้อยเก้าห้าสอง
สามสอง
เลขทูบเหรอค่ะช่างยุทธ
ใช่ครับ ข้างล่างนี้เลขทูปนี่ข้างล่าง ข้างบนเป็นเลขฝา เอ็ม ร้อยนะครับ
โอ้ไม่ต่างกันเท่าไหร่เนาะ
ใช่ครับ
ห้าสองกับห้าสาม
ครับ ใกล้เคียงกันมากเลยครับ
จ้ะ ลายมือสวยมากเลย
ครับ
งวดที่เท่าไหร่คะนี่ไม่เห็นมีวันที่เลยค่ะช่างยุทธ
อ๋อยังไม่ได้บันทึก <laughs> ครับ
จ้ะอ่าให้ให้ช่างยุทธเขียนวันที่ก่อนเนาะ
ครับ
ท่านผู้ชมบอกว่าถามว่า วันที่เท่าไหร่ลายมือสวยมากเลยนะคะ สรุปแล้วก็มีสามตัวเนาะช่างยุทธเนาะ ห้าสามสองโอ้เป็นเลขที่สวยนะคะ อ่ะก็ จุดธูปขอปู่ในวันนี้ก็ขอ อาโชคลาภกับปู่นะคะ ธูปเสียงทายฝาเอ็ม อืม
อืม
ช่างยุทธ
เนี่ยครับ
จ้ะจุดคอเลย
เออนี่คือ ที่ขอหลวงปู่วันนี้เนาะ
จ้ะ
แล้วแต่ดวงวาสนาเนาะถ้า ถ้ามีบุญวาสนาส่งก็ หรือลองซื้อกลับไปกลับมาแล้วครับก่อนที่เอ่อเล่น
จ้ะ
ครับ เลขจะสวยมากครับเลข
ลายมือก็สวยด้วยเนาะ
ครับ เลขห้าเลขสองเด่นครับงวดนี้
ค่ะ เลขห้ากับเลขสองเด่น
ครับ
อ๋ออันนี้คือความ ชอบของช่างยุทธเองใช่ไหมคะ
ครับ
อืม ก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะช่างยุทธเนาะ
ครับหนึ่งธันวานะครับ
ค่ะหนึ่งธันวาสองห้าหกห้านะคะสำหรับตัวเลขนะคะที่ขอปู่ในวันนี้นะคะใกล้วันมาแล้วเนาะช่างยุทธเนาะ
ครับ ใกล้มาแล้วครับ
ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชม
อืม
เอฟ ซี ที่รับชมก็ขอให้มีโชคเนาะกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
ครับ
ที่ช่างยุทธเสี่ยงในวันนี้นะคะ
ครับ
จ้ะก็ขอขอบคุณช่างยุทธมากๆเลยนะคะ
ครับผมครับผม
จ้าขอบคุณจ้า
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะช่องมณี channel นะคะท่านผู้ชมค่ะพาท่านผู้ชมนะคะมาที่ วัดแสไพรนะคะหมู่ที่แปดนะคะ นะคะวันนี้ก็ตามช่างยุทธนะคะมาที่วัดแสไพรนะคะซึ่งเป็น วัดและก็บ้านเกิดของช่างยุทธนะคะ ที่วัดแสไพรนะคะไม่ได้นานไม่ได้มานานแล้วนะคะท่านผู้ชมก็วันนี้นะคะช่างยุทธก็มานะคะมาเยี่ยมบ้านแล้วก็มาเยี่ยม สถานที่วัดนะคะแล้วก็ จะมีองค์หลวงปู่สวงนะคะประทับอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ช่างยุทธก็กำลัง จุดธูปนะคะแล้วก็ อธิษฐานบอกปู่นะคะแล้วก็จุดขอโชคขอลาภกับปู่ด้วยนะคะที่ วัดแสไพรนะคะซึ่งแอดมินีก็ไม่เคยได้เข้ามานะคะเป็นครั้งแรกนะคะที่ได้เข้ามานะคะ เดี๋ยวเราไป พูดคุยนะคะความเป็นไปเป็นมานะคะกับวัดที่นี่นะคะเป็นยังไงบ้างนะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราไป คุยกับช่างยุทธเลยนะคะ ค่ะท่านใดที่เข้ามานะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้กับแอดมินีด้วยเด้อนะคะเพื่อเป็นกำลังใจจ้า
สูงสุดเลยก็คือสมเรียบสมใจโจกใจหนึ่งงวดนี่ให้คุณลูกเอากันหนึ่งบ้าน เอ่อเสียงไทยอ้อยทูบบุญจุรุงก็หนึ่งบ้านทวายเอ่อนมดัชมิลก็หนึ่งเอ็มร้อยก็ สมอยกุนเจ้าบ้านปัวบ้านใจบ้านโจกบ้านใจปีลูกเอาสมอยลูกเอาประเตียนปัวระออยกุนเจ้าพองสาธุอง เอฟ ซี กี่จ้องเอ่อถ่ายเธอก็สมอนุญาตกุนลูกเอากำออยถือสากุนเจ้าไว้เลยกุนเจ้ามาสมเลือบสมใจ สมถ่ายทอดเอ่อบารมีคุณลูกเอาสมคุณลูกเอาบ้าน เอ่อเบิกเพลาเบิกพลืออ้อยกุนเจ้าบ้านเคยพองสาธุสาธุสาธุ สูตรพองเคยกุนเจ้าระบาดเสียงทายเนาะ เอาบ้าน ขวดหนึ่งร้อย ปกเรียบงวดนี้พ้องสาธุสาธุคุณเอาเอ้ยคนเจ้า ทุกอย่างเลย
ครับวันนี้ก็ได้ตามช่างยุทธมามามาที่บ้านมาทำอะไรช่างยุทธวันนี้
ครับ ครับพอดีวันนี้ฤกษ์งามยามดีเสร็จข้าวพอดีตากข้าวเสร็จเนาะก็สีข้าวใหม่มาให้พ่อกับแม่ เอ่อผมเอ่อบ้านเกิดอยู่เซปไรเนาะ ก็ วันนี้วันนี้ก็ได้แวะเวียนมาหารูปปั้นหลวงปู่ที่เคยสร้างมาถวาย เอ่อนานๆได้มาทีหนึ่งก็ วันนี้ก็ได้มาถวายเอ่อ น้ำนมดัชมิลกับเอ็มร้อยให้หลวงปู่
ครับแล้วก็ธูปเทียนด้วย
ครับธูปเทียนวันนี้ ตรงนี้เป็น พูดไปแล้วก็เป็นสถานที่หลวงปู่ท่านเคยแวะผ่านมาสมัยท่านยังมีสังขารเอ่อ ยังเดินได้อยู่สมัยก่อนนะ คนเฒ่าคนแก่ว่าท่านเคย มาที่วัดแห่งนี้ครับ ก็เลยผมก็มีจิตศรัทธาตรงนั้น ได้สร้างรูปปั้นหลวงปู่แต่ว่าองค์นี้ปั้นมานานแล้วครับก็ประมาณ <coughs> ปีหกสามหรือหกสี่นี่แหละครับ ได้เอ่อสร้างมาถวายที่นี่ ครับก็เลยติดตามมาขอพรท่านวันนี้เนาะ เอ่อก็มีการ เสี่ยงโชคเสี่ยงทาย เอ่อกับฝาเอ็มร้อยกับจุดธูปครับ
เลขอะไรช่างยุทธพอดูหน่อยได้ไหมฮะ สาธุ
นี่ก็จะขออนุญาตหลวงปู่ให้หลวงปู่ท่านได้อำนวยอวยชัยอวยพรแก่ลูกหลาน
อืมขอดูเลข
นี่เลขเลขก็จะเป็นตามนี้เลยครับ
อืม อืม เดี๋ยว
นะครับ
เก้าห้าสอง
ครับ
อันนี้ฟ้าเนาะ
นี่คือฝาเอ็มร้อยที่ถวาย หลวงปู่
เก้าห้าสอง
ชัดอยู่เนาะ
จ้ะชัดอยู่ค่ะแดงๆแล้วก็
ครับ
เสี่ยงทายด้วยธูปอีกเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ติดไหมคะช่างยุทธนะ
ครับติดอยู่ครับนี่ก็พูดไปแล้วก็ตั้งแต่เริ่มต้นๆเหมือนกัน ครับ
อืม
ตอนนั้นก็ฝีมือก็ยังประสบการณ์ยังไม่เท่าไหร่
ยังไม่เท่าไหร่
ครับแต่ก็ศรัทธากับหลวงปู่ก็เลยอยากสร้างมาถวาย
นี่สร้างถวายเลยใช่ไหมมีเจ้าภาพไม่มีเลย
ใช่ครับ ก็ผมเองเป็นเจ้าภาพ
อื
อืมครับ
ม
แล้วก็มีกับอีกคน อีกคนหนึ่งคือพี่ช่างพี่ศักดิ์ เอ่อแกร่วมสมทบช่วยด้วย
ครับ
ครับ ตอนนั้น
ในรูปขนาดรูปจริงหรือว่าขนาดเท่ารูปจริงเนาะ
ค่าใช่ครับเท่าองค์จริง
เท่าองค์จริงเลย
ใช่ครับ
ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นกระท่อมนะคะหลังเล็กๆนะคะ เหมาะ สำหรับที่ปูนั่งนะคะ ไม่ใหญ่ไม่โตนะคะ พอดีสวยงามนะคะ กระท่อมหลังนี้นะคะ แล้วก็จะมีต้นโพนะคะ ต้นหนึ่ง นะคะ ต้นเดียว แล้วก็กระท่อมตรงนี้ก็คืออยู่กับหินเลยนะคะ บนหินเลยนะคะ เพราะว่าที่แอดมินีรู้มาก็คือหลวงปู่ก็จะชอบอยู่แบบนี้นะคะ ตาม หินตาม ถ้าเป็นกระท่อมก็จะเป็นกระท่อมไม้กระดานแค่สองสามแผ่นนะคะ เอาไว้สำหรับนอนนะคะ เอาไว้สำหรับ นั่งสมาธินะคะ สวยงามนะคะ
กิจกรรมร่วมกับเจ้าภาพพอ